ส่วนที่ระเบิดที่ภาคใต้นะคะ หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าเอ๊ะจะเป็นการจับแพะหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่มีการจับแพะแน่นอนเพราะว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ ล่าสุดค่ะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ยืนยันนะคะว่ามีการออกหมายจับผู้ต้องสงสัยก่อเหตุระเบิดป่วนในพื้นที่ภาคใต้แล้ว มั่นใจสามารถสืบสวนไปถึงต้นตอผู้บงการได้ค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.เพื่อติดตามสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดเหตุการณ์หลายจุดในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าขณะนี้นะคะทางหน่วยงานที่รับผิดชอบมีการออกหมายจับผู้ต้องสงสัยก่อเหตุแล้วโดยหวังว่าจะสามารถสืบสวนไปถึงต้นตอผู้บงการก่อเหตุครั้งนี้ได้และยังไม่มีรายงานจะก่อเหตุเพิ่มเติมในขณะนี้แต่ได้สั่งให้ทุกฝ่ายเฝ้าระวังเต็มที่พลเอกประวิตรยังยอมรับว่าการข่าวมีข้อมูลก่อนหน้าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแต่ไม่คาดคิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นนี้ค่ะ ทางด้านพลเอกทวีปเนตรนิยมเลขาธิการสมช.ที่ประชุมได้มีการหารือถึงเหตุระเบิดหลายจุดในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการแจ้งเตือนแต่ไม่สามารถระบุชี้ชัดว่าจะมีการก่อเหตุเมื่อใดอย่างไรซึ่งนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าจะต้องช่วยกันเมื่อเห็นอะไรที่เป็นข้อสงสัยขอให้แจ้งมาอย่างเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่าสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบหรือไม่เพื่อให้ชาวต่างชาติเกิดความมั่นใจในการเดินทางมาท่องเที่ยวซึ่งสามารถเพิ่มศักยภาพด้านเศรษฐกิจของไทยได้
ค่ะเลขาธิการสมชนะคะยังบอกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ชี้ชัดไปว่ากลุ่มที่ก่อเหตุหลายจุดในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเป็นกลุ่ม บี อาร์ เอ็นเหมือน
ครับ
ค่ะ
กับที่มีการกล่าวอ้างมาหรือเปล่าเพราะว่าวิธีการในการก่อเหตุเนี่ยเป็นไปในลักษณะเดียวกันแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นในประเด็นหนึ่งออกไปเจ้าหน้าที่จะรวบรวมพยานหลักฐานและนำมาวิเคราะห์ก่อนที่จะสรุปพลเอกทวีบอกว่าฝ่ายความมั่นคงไม่ได้ประมาทและต้องดูแลทุกพื้นที่อย่างทั่วถึงไม่ใช่ดูแลเฉพาะพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุพร้อมกันนี้ก็ขอร้องไปยังประชาชนให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาส่วนมาตรการด้านการข่าวนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญเป็นอย่างมากโดยหน่วยงานด้านข่าวก็จะไปดูแลตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นค่ะ
ครับ พูดถึงเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสภาท่าพระอาทิตย์พี่นกนพรัตน์พรวมสุขบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันสามร้อยหกสิบองศามาวิเคราะห์สถานการณ์ให้ฟังมีสองสามประเด็นที่ที่น่าสนใจนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของการข่าวเนี่ยพี่นกบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ฝ่ายความมั่นคงก็มีงานด้านการข่าวอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอาจจะต้องมองในมุมใหม่ๆบ้างเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือคาดว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเดิมๆที่
ค่ะ
ค่ะ
ถูกจับตาที่ถูกล็อกบล็อกตัวเอาไว้ตั้งแต่ตอนปฏิวัติรัฐประหารปีห้าเจ็ดเพราะว่าพวกนี้มีรายชื่อหมดแล้วแล้วก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ตามประกบหมดแล้วแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นลักษณะของของกลุ่มใหม่ มีลักษณะของความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ไม่เชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองในรอบหลายปีที่ผ่านมา น่าจะเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้หรือเปล่า ที่รับงานรับเงินออกมาก่อเหตุนอกพื้นที่สามจังหวัดห้าจังหวัดภาคใต้หรือไม่ เป็นโจทย์ใหม่ที่ฝ่ายความมั่นคงต้องไปต้องไปตามกัน อันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองที่พี่นกพูดถึงก็คือเรื่องของการที่เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะลามมาพื้นที่อื่นๆ
ค่ะ
หรือไม่พี่นกบอกว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยาก เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะการก่อเหตุแบบมืออาชีพแบบนี้ส่วนใหญ่จะเคลื่อนไหวเฉพาะในพื้นที่ที่ตัวเองมีความชำนาญ ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือมาถึงแค่ประจวบ
ค่ะ
แต่จะไม่ขึ้นมาไกลเกินกว่านั้น เพราะว่าพอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีเข้าพื้นที่ที่ตัวเองมีความชำนาญ
ใช่ค่ะ
แต่การบ้านก็คือชะล่าใจไม่ได้ เพราะมันอาจจะมีมือปืนรับจ้างแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆได้อีก
ใช่
ก็เป็นงานที่ฝ่ายความมั่นคงต้องไปตามกัน
ใช่ค่ะ และที่สำคัญก็คือต้องเฝ้าระวังกันต่อไปด้วยเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นตรงนี้และมันอาจจะมีตรงจุดอื่นเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์สำคัญที่ว่ารัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงต้องทำงานอย่างหนักกันด้วยแต่ว่าท้ายที่สุดก็หนีไม่พ้นเหมือนอย่างที่การเหมือนอย่างที่ฝ่ายมั่นคงบอกว่าท้ายที่สุดฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่าประชาชนต้องเป็นเป็นผู้ที่ช่วยกัน
ครับ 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 ใช่ ครับ
ใช่
เป็นหูเป็นตาด้วย
อืม
คือเมื่อวานนี้พอเจอระเบิดลูกเกลี้ยงที่ลำสาลีเนี่ยทำให้คนกรุงเทพตื่นตระหนก
ครับ
ว่าอุ๊ยมาถึงกรุงเทพแล้วเหรอ เราจะต้องเฝ้าระวังหรือเปล่า แล้วก็มีข่าวออกมาว่ามีสิบจุดที่ต้องเฝ้าระวังในกรุงเทพที่ไหนที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆมันคือข่าวจริงไหม
ครับ
ค่ะ
เรื่องเรื่องสิบจุดถ้าจำกันได้เนี่ยมีการส่งต่อกันมาตั้งแต่เหตุระเบิดที่ราชประสงค์ปีห้าแปด
ค่ะ
แต่ว่าพอก็จะมีคำยืนยันฝ่ายความมั่นคงว่าไม่ใช่ข่าวจริง
อืม
เป็นข่าวปล่อยจากผู้สร้างสถานการณ์จนถึง
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ไม่เคยมีคำยืนยันหรือว่าคำชี้แจงจากฝ่ายความมั่นคงว่าบริเวณไหนที่เป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายบ้างไม่เคยมีการออกมาให้ข่าวอย่างเป็นทางการ
นี่แหละค่ะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญว่าด้านความมั่นคงหรือว่าผู้ที่มี มีมีส่วนรับผิดชอบในส่วนตรงนี้เนี่ยออกมาผ่านทางโทรทัศน์หรือว่าทางสื่อต่างๆให้มีความถี่มากยิ่งขึ้นก็น่าจะดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าคนเนี่ยพอเห็นก็ส่งไลน์
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ใช่
เข้ากลุ่มนั้นเข้ากลุ่มนี้แล้วทุกคนก็คิดว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการจะส่งข้อมูลข่าวสารยิ่งไวยิ่งดีแต่ลืมไปว่าต้องตรวจสอบด้วยคือถ้าหากว่ามีจุดใดที่เป็นจุดหนึ่งเป็นวอลลุ่มแล้วก็บอกว่าเอาล่ะจากที่นี่เนื่องจากมีข่าวนี้ขึ้นมามีจุดเฝ้าระวังที่มีการส่งต่อกันมากขึ้นไม่เป็นความจริงหรือเป็นข้อมูลเก่าหรือว่าจะมีเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะต้องมีจุดที่สำคัญเพราะว่ามันคือความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่าเกิดความตื่นตระหนกกันไป
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม
อืม
บางบางครั้งความรุนแรงของสถานการณ์มันยังไปไม่ถึงตรงนั้นแต่คนตื่นตระหนกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหาตามมาค่ะ
ครับ ครับ แต่อย่างน้อยหลายคนก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยชาวเน็ตบ้านเรามีมีการเรียนรู้ที่ดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้าจำกันได้ปีที่แล้วที่ราชประสงค์จะมีการส่งต่อภาพรุนแรงภาพความสูญเสียแล้วก็ลือข่าวลือเต็มไปหมดเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยทุกคนเหมือนเหมือนฉุกคิดได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าส่งแบบนั้นเนี่ยจะเข้าทางผู้ที่ไม่หวังดี
ใช่
ก็แล้วก็จะมีการส่งภาพให้กำลังใจกันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้มาดูมุมดีๆบ้างนะครับอย่างที่วันนี้ทางผู้จัดการก็พาดหัวเหมือนกันเรื่องของรปภ.อุ้มระเบิด
อ่
ค่ะ
จะมีรายงานพิเศษอยู่ในเว็บไซต์
า
Manager นะครับพาดหัวยอมตายคนเดียวให้คนส่วนใหญ่รอดรปภ.ใจเด็ดอุ้มระเบิดออกจากฝูง
ค่ะ
อ่ะนี่เป็นไงคะ
ชน
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวถ้าทีมงานซูมมาได้ล่าสุดยอดเข้าไปชมข่าวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเกือบเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น คนแล้วนะครับสำหรับพี่รปภ.ใจเด็ดในเนื้อหาก็จะเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นหลังจากตรวจพบว่ามีคนเอาถุงลักษณะคล้ายๆมีระเบิดอยู่ภายในมาวางทิ้งไว้แล้วรีบเอาไปใส่ถังน้ำแล้วก็อุ้มออกไปที่ลานจอดรถมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คลิปสัมภาษณ์พี่รปภ.คนนี้ด้วยถ้าสนใจลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ Manager ดูนะครับ
อืม ค่ะ
ล่าสุดก็มีการมอบเงินรางวัลเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆถึงความเสียสละให้
อืม
ค่ะ
กับพี่รปภ.คนนี้ด้วยข่าวแบบนี้น่าจะช่วยกันส่งต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำดีครับ
อืม อา
ใช่
ค่ะ
คือจริงๆ ถ้าไม่มีกระแสข่าวนี้เนี่ยก็จะเงียบไปเลยเนาะเพราะว่าสื่อมวลชนก็ไม่ได้นำเสนอว่าพี่เขาคือใครอะไรยังไง
ครับ
อืม
ครับ
แต่รู้สึกว่า จะมีเว็บไซต์หนึ่งที่เผยแพร่ข่าวพี่เขาออกมาเป็นของ
ครับ
ค่ะ
ใช่
จังหวัดทางจังหวัดด้วย
แล้วทีมข่าว Manager ภาคใต้เราก็ไปสัมภาษณ์พี่เขาเรียบร้อยครับเป็นคลิปมาฝากกัน
อืมเร็วมาก
ข่าวดีๆ ลงข่าวได้แบบไม่ต้องเสียเงินด้วยก็ได้นะคะ
ครับ
อ่ะใช่
ไม่ใช่มีแต่ข่าวร้ายลง
ถูกต้อง
ลงลงได้ฟรีอะไรกันนะคะก็นี่ก็เป็นคือจะได้เป็นกำลังใจสำหรับคนที่จะร่วมกันทำความดีนะคะ
ครับผม